Hello good morning นะคะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ Sydney นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำกิจกรรมที่เราแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากทำมากๆมานานนะคะ ก็คือดูวาฬค่ะ อันนี้คือเราอ่ะจะออกเรือออกไปจากตรงท่าเรือ Sydney นะคะ ออกไปดูวาฬเขา migrate กันนะคะ แต่ว่า เป็นยังไงเราไม่รู้เลยนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เราทำ agenda ดูวาฬทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะ มาดู Opera House ตอนเช้านะคะ ถ่ายรูป Sydney Harbour Bridge แล้วค่อยมาขึ้นเรือก็ได้นะคะ เพราะว่าเรือเราออกเที่ยง สิบห้า นะคะ แล้วก็มีข้าวเที่ยงให้ด้วย แล้วก็กลับมาถึงท่าเรืออีกทีอะประมาณสี่โมงสิบห้าค่ะทุกคน ก็ดูแบบจุกๆเต็มๆไปเลย สี่ ชั่วโมงนะคะ ตื่นเต้นมาก เพราะเราส่วนตัวเคยดูวาฬแต่ในอควาเรียม เราไม่เคยดูวาฬแบบชัดๆ ตัวเป็นๆในทะเลนะคะ เราออกไปในทะเลเลย ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะราคาอยู่ที่คนละ สองพันเก้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็เราอ่ะเอ่อได้อาหารเที่ยงด้วยค่ะ เขาก็จะเลี้ยงนะคะ มีทั้งน้ำทั้งอาหาร จุดเช็คอินของเรานะคะ ชื่อว่า
Eastern Pontoon Circular Quay.
นะคะ ก็คืออยู่ตรงท่าเรือเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะให้เอ่อยานะคะ แก้เมาเรือมา แต่ว่าเราส่วนตัวไม่ทานนะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ boarding pass บัตรมานะคะ แล้วก็เที่ยงสิบก็คือจะเริ่มบอร์ด เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินดูรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ คือตรงนี้มันก็จะมี cruise เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ จุดของเราก็คือ นี่นะคะ Sydney Princess Cruise Whale Watching นี่นะคะ นี่ ตรงนู้นก็จะเห็น Sydney Harbour Bridge แล้วก็เราก็เข้ามารอก่อนได้เรามาถึงเร็วหน่อยนะคะ รอบๆข้างทางนะทุกคนเขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานั่งเล่นดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูวิวนี่ก็ได้เช่นกันนะคะ คือเราเลือกวันนี้เพราะว่าเราไปดูพยากรณ์อากาศมาแล้ว แล้วก็วันนี้ค่ะแดดออก ฟ้าใสถ่ายรูปสวย เราก็เลยกะว่าเราจะต้องเห็นน้องวาฬแน่นอนค่ะ แล้วเขาก็จะกระโดดขึ้นมาจากน้ำด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก นี่จะเป็นครั้งแรกที่เห็นน้องวาฬใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่น้องวาฬเขาอพยพจากน้ำเย็นไปน้ำอุ่นนะคะ ซึ่งก็จะผ่านตรงนี้ของ Australia พอดีเลยค่ะ นี่นะเดินมาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะเห็น Sydney Opera House แล้วนะคะ ตรงนี้เอง เดินเล่นได้สบายมากทุกคน เป็นจุดที่แบบทุกคนมาถ่ายรูป นี่เราก็เดินเล่นระหว่างรอขึ้นเรือนะคะ Sydney Harbour Bridge ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือของเขาเขาก็จะชื่อว่า Wharf หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่ากันไป แล้วเขาก็ไปหลายที่มาก เราก็ได้นั่งตรงนี้นะคะ ไป Manly Beach ก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะเรียกเราให้ขึ้นเรือ
กำลังรอขึ้นเรือนะครับ ตื่นเต้นมาก
เรือเรามาถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นเรือค่ะ
เรามายืนต่อคิว ยี่สิบ กว่านาที ครึ่งชั่วโมงครับประมาณเพื่อที่จะได้เป็นคนแรกที่ได้ขึ้นเรือนะครับ พร้อมมากคนเรือเรามาแล้ว เราจะต้องวิ่งขึ้นเรือครับ เราจะไม่เดิน
กำลังขึ้นเรือแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน Thank you everyone. อุ้ยนี่นะ lunch เราเดี๋ยวเราพามาดูทุกคน
Hi guys, welcome. Make yourselves at home.
ว้าว นี่วิวนะทุกคนดูสิคะ เราเลือกที่นั่งข้างนอกนะคะ ตรงนี้เลย เพื่อเราจะได้เห็นน้องวาฬชัดๆนะคะ ก็ที่จริงอะตรงไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเช็ดได้แต่ว่าอาหารอะจะอยู่ชั้นล่างนะคะ คนเห็นอันนั้นไหมคะ อันนั้นคือลูน่าปาร์คทุกคน แต่เราไม่ได้ไปเอาไปสวนสนุก
Harbour Bridge นี้ก็สร้างมาได้ประมาณ เก้าสิบ ปีแล้วนะคะ เพื่อเชื่อมฝั่งเหนือกับใจกลางเมือง Sydney ค่ะ คนท้องถิ่นที่นี่เขาจะเรียกกันว่า The Coat Hanger ค่ะ เพราะว่ารูปทรงเหมือนไม้แขวนเสื้อ และนี่นะคะ Opera House จุดเด่นก็คือหลังคาจะรูปทรงเหมือนเปลือกหอยเลยค่ะ หันหลังมาก็จะเป็น Circular Quay ที่เราอยู่กันเมื่อกี้นะคะ
สวยมาก ข้างหลังเราคือ Sydney Opera House นะคะ ก็ตอนนี้เขาก็จะให้ทุกคนไปตักอาหารมาก่อนได้นะคะ แล้วก็มานั่งกินก่อน แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราไปเอ่อกลางทะเลแล้วค่ะ จะไม่ค่อยแนะนำให้กิน ก็เลยอยากจะให้เราอะไปตักอาหารแล้วก็ทานอาหารตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะลุกไปตักอาหารค่ะ อืม แต่ว่าวิวสวยมาก อาหารนะคะที่ได้เป็นอย่างนี้ ก็โอเคอยู่นะ เราไปตักรอบสองได้นะทุกคน นี่ค่ะ เหมือนกันเลย เขาตักให้นะ เราไม่ได้ตักเอง อาหารอร่อยดีนะคะ แต่ว่าเรือโคลงเคลงมาก ก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึง บอกว่าให้ทานยาแก้เมาเรือก่อนนะคะ คนเขาก็มาถ่ายกันท้ายเรือหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเห็นวิวทั้งหมดนะคะทุกคน เราจะเห็นวิว Sydney Harbour Bridge Opera House ด้วยนะคะทุกคน วิวดีบรรยากาศดีมาก จริงๆ เราส่วนตัวเราไม่อยากลุกนะคะ เพราะว่ากลัวแบบล้มยืนประคองตัวไม่ค่อยเก่งบนเรือค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเรานั่งอยู่เฉยๆของเราดีกว่า อากาศหนาวนะคะ แต่ว่าเรือเขาแล่นไม่ได้เร็วมากทุกคนก็โอเคอยู่ค่ะ ไม่ได้เป็นแบบสปีดโบ๊ทแล้วก็ไม่ต้องกลัวเปียกนะคะ ไม่เปียก ตอนนี้ออกออกมากลางทะเลแล้วนะคะ เพื่อที่จะดูน้องวาฬ ก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใคร เมาเรือก็ให้ถอดโค้ทถอดทุกอย่าง
It isn't just
ออกนะคะให้มันเย็นๆ
humpback whales we can see here today.
มองไปไกลๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เขาไม่เสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ ก็ทุกคนต้อง
We could potentially see the largest.
ทานอาหารให้เสร็จเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่า เราอยากจะเห็นน้องวาฬนะคะพยายามมองหาละอองน้ำนะ
Potentially see over white whale here today as well. One of the
ที่ ผุดขึ้นมา
favourites of the early whalers
จาก น้ำนะคะ หรือว่าสีดำๆที่แบบว่าลอยขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าใครเห็นก็ให้แจ้งที่กัปตันเขาก็จะพาเรือไปใกล้ๆนะคะเขาก็บอกว่าให้ทุกคนช่วยกันมองหาน้องวาฬค่ะ
eighty meters, so only
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กลางทะเลแล้วเขาก็บอกว่า ให้ทุกคน
So yeah, we'll come back to you guys in
ช่วยๆกันมองหาน้องวาฬนะคะ
next Sunday
แล้วก็
will be
เอ่อ tour guide เราเขากำลังมองหาเหมือนกันค่ะ
Um, I will be back if there are any
ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ
as I can. And if you have any questions about what I'm saying or spotting anything, please feel free to ask me. I like
ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคน ออกมาแน่นอนนะคะ เรากำลังจะไปใกล้ๆน้องวาฬนะคะ ส่วนเราดูนี่เราดูไม่ออกหรอก เขาบอกว่าน้องวาฬอยู่ทางขวาของเรานะคะ ซึ่งเรากำลังมองหาอยู่ ว่าจะเจอไหม ไม่รู้ว่าจะแคปได้ทันไหมคะทุกคน ตอนนี้เขาก็บอกให้เราทุกคนช่วยกันมองหานะคะ น้องจะโผล่มาที่ไหนก็ได้
So right now, folks, this is just a waiting game. Patience is needed. We should get a spouse. Again, folks, just over to our right-hand side. Okay, folks, I hope everyone really enjoyed that encounter. But for now, we're gonna leave this these whales in peace. They're on their annual migration. We don't wanna go pestering them too much. And they did just throw a nice large back.
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือกลับจากดูวาฬแล้วนะคะ วันนี้โชคดีมากได้เห็นวาฬโผล่มาหลายรอบเลย
ค่ะเราก็ดูปลาวาฬเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาจะพาเรากลับมา Sydney Harbour นะคะ เมื่อกี้เอ่อคุณ tour guide นะคะเขาก็อธิบายนะว่าทำไมปลาวาฬเขาถึงตบหางใช่ไหมคะที่มันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาตบหางอะ <laughs> เพราะว่าน้องอยากเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะแบบน้องกินเยอะแล้วก็น่าจะปวดท้องนะคะ ก็นั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลทำไมนะคะ เราเห็นน้องวาฬตบหางลงน้ำทะเล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าทำไมน้องวาฬถึงขึ้นเหนือใช่ไหมคะ ไปที่น้ำอุ่นน้องเขารู้ได้ไงว่าจะต้องขึ้นไปทางเหนือก็เพราะว่าน้องเขาจะมีผมอยู่ที่หัวนะคะทุกคนแล้วไอ้ตรงผมเนี่ยมันเต็มไปด้วยแบคทีเรีย แล้วก็ไอ้ตรงผมที่หัวของเขาอ่ะมันจะไปเหนือตลอดใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องว่ายไปใต้อะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไปผิดทางเขาจะขึ้นเหนือค่ะ ก็นี่ก็เป็นความรู้ดีๆนะคะ ที่เขามอบให้เรา ระหว่างเรานั่งเล่น
คนครับบรรยากาศดีมากเอาหมวกออกก่อนบรรยากาศดีมากทุกคนเราก็ใกล้ถึงแล้วนะ
บอกเลยว่า
tour นี้คุ้มมากทุกคนคนละสองพันกว่าบาทเองแล้วได้ประสบการณ์แบบสวยงามมากอ่ะ แล้ว
Now go over
น้องปลาวาฬคือขึ้นมาให้เราเห็นจริงๆ คือ
whale with us.
ดีใจมากๆครับที่ได้มานะ บรรยากาศก็ดีทุกคนพระอาทิตย์ตกสวยมากเลย
We're on the ship. Got the top. ten zero one. This is the H M A S Adelaide. Coming up to a little island over to the left-hand side in the centre of Sydney Harbour.
เราก็จะให้ทุกคนได้ดูวิว Sydney Harbour จากมุมที่นั่งอยู่บนเรือนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ทุกคนจ่ายเงินเถอะถ้ามาเที่ยว Australia แล้วผมคิดว่าคุ้มมากครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่น่าจะไม่มีวันลืมเนาะ เพราะว่าทั้งวิวสวยบรรยากาศดีและเป็นประสบการณ์ที่หาทำที่ไหนแทบจะไม่ได้เลยบนโลกนี้นะครับ
ทุกคนคะ
The building takes seven million dollars.
วันนี้เราก็happy มาก
It's about hundred two million dollars.
ๆ เลยนะ คะได้เจอ น้องวาฬสมใจแล้ว แล้วก็คุ้ม
So someone's got the uh, budget quite correctly there.
มากนะคะ ได้ ทานอาหารด้วย
It was eventually finished
แล้ว ก็ ได้ประวัติศาสตร์
and opened in nineteen seventy-three by Queen Elizabeth.
ของ Sydney ไปจุกๆเต็มๆเลยนะคะ ถ้า เกิดว่าใครสนใจทริปแบบนี้นะคะ
The sword you might be able to
เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ส่วนเราอ่ะจองผ่าน Klook มาค่ะทุกคน
กรุบกรุบ
ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวที่สวยๆอีกนะคะ บ๊ายบา
On the little uh, yellow platform in the middle
ย
รุม
of it, there's a little desk.